ที่ห้องประชุมภูทับเบิกชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์นายพงษ์พิทยาธนไกรศรีทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานประชุมคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัดจังหวัดเพชรบูรณ์ครั้งที่ 1/2563 มีนายวิเชียรเหล่าเขตกิจประชาสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์เข้าร่วมประชุมเพื่อสอดคล้องกับนโยบายและแผนการประชาสัมพันธ์แห่งชาติฉบับที่ 5 พ.ศ. 2559 ถึง 2564 และเป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้งานประชาสัมพันธ์ของส่วนราชการทุกกระทรวงประสานสอดคล้องกันและเพื่อให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานประชาสัมพันธ์สามารถส่งเสริมสนับสนุนและเป็นแรงผลักดันให้การพัฒนาประเทศบรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้โดยในปี 2563 นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติได้เห็นชอบเรื่องสาระสำคัญจำนวน 11 เรื่องประกอบด้วยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและเบี้ยยังชีพการจ้างงานผู้สูงอายุการลดความเหลื่อมล้ำของการเข้าถึงบริการสุขภาพการบริหารจัดการน้ำเพื่อแก้ปัญหาอุทกภัยและภัยแล้งการทำประมงตามมาตรฐาน IUU ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมศูนย์ดำรงธรรมยุติธรรมใส่ใจป้องปรามทุจริตภาครัฐเขตพัฒนาเศรษฐกิจภาคตะวันออกเขตพัฒนาพิเศษภาคใต้และเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษชายแดนระยะที่ 1 และ 2 ซึ่งใน 11 เรื่องนี้คณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัดเพชรบูรณ์จะต้องดำเนินการขับเคลื่อนบูรณาการดำเนินการประชาสัมพันธ์ให้เข้าถึงประชาชนกลุ่มเป้าหมายผ่านสื่อของกรมประชาสัมพันธ์สื่อโซเชียลมีเดียสื่อมวลชนท้องถิ่นและเครือข่ายประชาสัมพันธ์ในพื้นที่ให้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ได้เข้าถึงและใช้ประโยชน์ข้อมูลข่าวสารในการที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตต่อไป